เจอละกระสุนหมด
โอ้โหซอมบี้อึดมาก
ข้างหลังข้างหลังก็มี
เฮ้ ย
ตามพี่มาช่วยแล้วพี่มาเร็ว
เฮ้ยตายอ้า
โอ้
ซอมบี้ตามมาช่วยด้วย
ชีต้ายิงมันยิงมันยิงมัน
ช่วยดูด้วย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox อีกแล้ววันนี้เรามาเล่นด่านยิงซอมบี้ครับทุกคน
ใช่
ใช่ไหม มาเดี๋ยว
ได้
ใช่ทุกคน
เราเริ่มกันเลยไหม
เริ่มเลยเริ่มเลยเร็วพี่เห็นซอมบี้แล้วโอ้
ไปกดสีเขียว
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านแล้วนะครับ
ใช
ด่านนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เราป้องกัน
่ ใช่ครับ
ฐานทัพของเราแล้วก็ฆ่าซอมบี้
ยิงซอมบี้ ยิงซอมบี้นะครับ
ใช่
เจ๊เซียนมากเจ๊บอกเลย
เฮ้ยใช่
เสียหนอ
จริงเจ๊รุ่นใหญ่ ใหญ่สุดในรุ่นรู้จักเปล่า
เฮ้ย รุ่นใหญ่หลบไปมือใหม่จะเดิน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยซอมบี้จะมาแล้วครับ
เฮ้ยมันมีเสียงแล้ว เออมันปล่อยเสียง
เฮ้ยมาแล้ววู้ ในกายซอมบี้ตัวสีแดง เฮ้ยลัดลัดลัดต้องลัดต้องลัด
มาหมดทุกคน
อ้ายลินหลอดลูกกระสุนเอง เอาตายแล้วเหรอ
โอ้โห มีโคตรเยอะอะ
เฮ้ยเจ๊โดนซอมบี้ลุม
ซอมบี้โคตรเยอะอะ
ช่วยเจ๊หน่อยมาช่วยเจ๊หน่อย
มาเจอแล้วกีตาร์ไหนอะ
นี่อยู่นี่
นี่ไง
แหละแหละแหละ
นี่
จิ้ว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 ไปแตก
เออโอ้
อุ้ยอุ้ย
ถ้าซอมบี้มาจริงๆเราจะรอดแบบนี้ไหมเนี่ย
โห ไม่รู้ดิ
อาจจะรอด
เฮ้ย กระสุนพิเศษ
อ้า เฮ้ยซอมบี้มีเกาะอ้า
เออโคตรอึดเลยโคตรอึดเลย
ตาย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 สวย เฮ้ยเจ๊โดนซอมบี้ลุม
เขาไม่มาจากคนอื่นเลยอะโอ้โห
มีซอมบี้เกาะอึดสุดแล้วเฮ้ยซอมบี้เกาะอ๋อดูซอมบี้เกาะลุม แตก
โอ้ มี RPG แล้ว
แตก
RPG ด้วยพี่ต้าดู
เฮ้ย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 
นี่ RPG นี่ RPG
เฮ้ยใช่ใช่หนูก็มี
โอ้
มาเจอหน่อย
ตายหมด
นี่
หลังหลังพี่ต้าหลังหลังหลัง
เฮ้ย เปลี่ยนปืนก่อน
โอ้ยทุกคนเข้ามาฮิวเจ๊หน่อย
จะอยู่ไหน
เจ๊อยู่ในร้านเจ๊อยู่ในร้าน
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
โอ้น้ำแข็งลง
เออยิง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  เฮ้ยจุกจุก
จะยิงสกัดจะยิงสกัด
เยอะเกิน
มีโคตรเยอะเลยอะ
คนเยอะเกิน
มาเร็วเจ๊จะตายแล้วชิต้ามาเร็วเออ
ไม่นะ
โอ้ โห
เราเสียสมาชิกไปหนึ่งคน
มีโคตรเยอะอะ
ยิงปืนโดนตัวเองจะตายแล้ว เฮ้ยขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม เราจะช่วยเจได้ยังไงอะไหนเจบอกว่าเซียนไง
เออทำไมคนเดียวตายอ่ะ
แต่เจ๊โดนลุมมา
โอ้
ไปโซโล่คนเดียวไงเลยตุย
หนูโดนลงหนูยังไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ยมันสร้างป้อมปืนด้วยนะมันจะช่วยป้องกันให้เรา
แตก
ที่ทำข้างบนเลย
เฮ้ยหลังเฮ้ยอะไรเนี่ย
ข้างบนโคตรเยอะเลยกีตาร์
เออ
โห
เฮ้ย
เจอละกระสุนหมด
โอ้โหซอมบี้อึดมาก เฮ้ย
เดี๋ยวยิงบาซูก้าไปเร็ว
เฮ้ย
กระสุนหมดแล้ว
มาซูก้าอยู่ไหน
อือข้างหลังข้างหลังก็มี
เฮ้ ยเฮ้ยตาย
ตามพี่มาช่วยแล้วพี่มาเร็ว
ตายไป ไม่เลยตายหมด
นี่ตาข้างหน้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 าเห็นว่าข้างหน้าเพื่อนเราอ่ะ โหโคตรเยอะเลย
โอ้เพื่อนเราตามเป็นแถวเลยอ่ะ
ไปเล ยบูม
ยิงบาซูก้าไปเลยชีต้า
บูม
ตายหมด
จ้วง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  เอ้ยเอาลูกกระสุนตรงไหนหนีก่อน
โอ้ยอีก5 วิเองทุกคน เจ๊กลับมาแล
นี่ไ
โอเ
้ว
ง
ค
โห
เจ๊จะกลับมาเฉิดฉายใหม่อีกรอบหนึ่ง
ยิ่งเยอะยิ่งด่านไกลยิ่งซอมบี้ยิ่งเยอะเนี่ย
ชิวชิวครับทุกคนตาย
ตอนนี้พี่ยิงนักกระสุนระเบิดด้วยโคตรโหดเลย
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
เจ๊เหลือเจ็บปืนพกแล้วตอนนี้
อิ วตุม
กลัว
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะ เอ้ย หัวแตก
โห
หัวแตก เราบอกจะยิงตัวจะยิงหัว
นี่น้ำแข็งตรงนี้
เราไม่เกี่ยว
เจ๊โดนลุมอยู่หลังร้าน
หัวแตก
ไหนชีต้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เรามาเกาะกลุ่มกันสามคนดีกว่าไปชิวปะ
พี่กำลังซื้อปืนอยู่จีด้า
ไปอุ้ยเริ่มด่านใหม่แล้ว
เอาผ่านแล้วหรอง่ายจังเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ ขโมยปืนได้ไหมเนี่ยอุ้ย sniper
อุ้ยบาเลต บาเลต
Barrett เอามั่งเอามั่ง ของหนูอุ้ยอุ้ยอุ้ยรัวเลย
โคตรแรงโคตรแรง
ได้ปืนอะไร เปิดขึ้นอุ้ย
คนรัว
อึบ
จะซื้อมั่ง
เฮ้ย สกาพี่ชิว
โหโกงนะ
เฮ้ย สกาปืนโปรดประโยชน์เยอะโอ้สกาโอ้โห OP จัดจัด เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้บินได้
อู้ปืนเจ๊โคตรเท่
โห
ซอมบี้มีปีก
ยิง sniper โคตรแรงอ่ะ
ช่วงเวลาที่เราขี้เกียจยิงซอมบี้เราก็จะไปหาซื้อปืนอีก
โหกีตาร์ปืนที่ยิงบอสสองนัดตาย
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย ได้ปืนแล้ว
จะโดนลุมจะโดนลุม
ได้ปืนอะไรได้ปืนอะไรได้ปืนอะไร เฮ้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เฮ้ยเปิดดิจะเอาปืนอ่ะเอ้ย สวย
ตาย
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
ปืนแรงแต่ว่า reload ช้ามากเลย
อะก่ออะก่ออะไรเนี่ยปืนอะไรก็ไม่รู้ปืนอะไรก็ไม่รู้โอ้ย
ไหนไหน
ทุกคนมันตามเจ๊เยอะมากมาช่วยเจ๊หน่อย
โห โหแรงจัด
หน้าไปช่วยน้ำแข็งแล้ว ช่วยน้ำแข็งเร็วช่วยน้ำแข็งเร็ว
เจ๊อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหน
โอ้ตรงนี้ตรงเนี้ยแถวเนี้ยเยอะมาก
P90 P90 ดีสุด P90 P90 อยู่ไหน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
P90 อยู่ไหน P90 อยู่ไหน P90 อยู่ไหน พี่ชิวช่วยเลยหนูจะฟาร์มหาปืน
โอ้โห
ได้เลย
เยอะโพส
ขอของหน่อยครับขอของหน่อยครับขอของหน่อยครับ
โอ้โห โคตรแรง
ขอของดีๆนะครับขอของดีๆครับเร็วๆครับเร็วๆครับ เฮ้ย AK
โอ้โห
มา
นี่คาราเบอร์เลย
AK อะมาดิมี AK อะไม่กลัวหรอก เฮ้ยเจ๊ทำอะไรอยู่อะ เฮ้ยไม่กลัวหรอกไม่อ้ายโดนตุย
ชีต้าออกมาเร็วข้างหลังเต็ม
เอ
โอ้ย
้
เลย
ยก็มาดีก็มาดี เร่งโป้งอุ้ย AK โคตรแรง
เราต้องรอสิ่งนี้ก่อนเลย โอ้
ช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังยิงซอมบี้ใช่ครับเราจะไปหาปืนใช้กัน
ค่ะผมพี่กองเยอะมากเลยอ่ะ
เราจะปล่อยให้เพื่อน ยิงไปนะครับ ส่วนเราจะไป
จะว่าเจ๊เนื้อหอมกับซอมบี้มากเลยเนี่ยเดินลุมไวมาก
ซื้อปืน <laughs> อย่า
พี่เข้าไปดูหมดแล้ว
มาฝั่งเจ๊ดีมาหาเจ๊ดีมาหาเจ๊ดี
เนี่ยยิงอยู่ไกลไม่เห็นหรอเด็ก
มาดีเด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  ตายอุ้ยอุ้ยปืนอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ โอ้โดนลุมโอ้โดนลุม อะไรอ่ะ โอ้โห นัดเดียวจอด
โอ้
คาเหรอตีแน่ ตีแน่ตีแน่ตีแน่
โอ้กีฬา
M79 อยู่ไหน
โอ้ลูกโป่งอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ทุกคนดูซอมบี้ผม ช่วยด้วยทุกคน
ช่วยชีต้าช่วยชีต้าช่วยชีต้า
ทุกคนดูมีคนตามเรามาช่วยด้วย
ไหนเตอร์ไหน ถ้าตายเหรอ
ยังช่วยดูด้วย
อยู่ข้างข้างมาข้างเข้า
ซอมบี้ตามมาช่วยด้วย
กีตายิงมันยิงมันยิงมัน
ช่วยดูด้วย เอ้ยยิงไม่ได้ หาปืนก่อน เอาปืนไหนดีเอาปืนไหนดีปืนไหนดี
โอ้
เฮ้ยแล้วมันมาอ้าย
โอ้
นี่ตายตายตายเข้ามาเข้ามา
ชีต้าจูยังดีอ่ะ
โดน
เข้ามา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 เฮ้ยนี่แน่ เข้ามาเข้ามาอีกมาอีก
ผมเกิดแล้ว ผมเกิดแล้ว
นี่นี่นี่
วู
อ้าว
้
ชิวๆครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพอดีว่าหิวข้าวครับทุกคน
ใช่เพราะเราไม่มี
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
พวกเราฆ่าซอมบี้ไปเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
แต่ว่าถ้าทุกคนอยากให้เราฆ่าซอมบี้อีกก็บอกเรามาได้คอม
เราก็
ใช
เมนต์กันเข้ามาเลย
่ ใช่แล้วนี่
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใช่ไหม
ต้อง
อย่าลืมอย่าลืมอะไรชีต้าอย่าลืมอะไรทุก
กีตาร์ ลืมไหม
กดไลค์กดแชร์กด
คนอย่าลืม
subscribe ผมด้วยนะครับ
ใช่
ทุกคน
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ทุกคนทุกคนดูแขนหนูสิ
เฮ้ยแขนข้างนายแขนมาดิ
โอ้โห
ดูแขนหนู
ไปตอนนี้มาแล้
เฮ้ยเราเคลียร์ซอมบี้กันก่อนไปดีกว่า
ว ลาก่อนครับทุกคนลาก่อน
ลาก่อนบ๊ายบายยิงมัน